สวัสดีครับ เป็นอีกเช้าหนึ่งนะครับ ที่พระเจ้านำเราในการที่จะเข้าสู่รายการ Living Life ด้วยกัน ผมศาสนาจารย์ประเสริฐ พรกีรติกุล จากคริสตจักรกรุงศรีวังน้อย วันนี้นะครับ พระคัมภีร์ที่เราจะศึกษานะครับ อยู่ในพระคัมภีร์มัทธิว บทที่ สิบหก ตั้งแต่ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบสอง
มัทธิว บทที่สิบหก ข้อหนึ่งถึงสิบสอง
พวกฟาริสีกับพวกสะดูสีมาทดลองพระองค์ โดยขอให้พระองค์ทรงแสดงหมายสำคัญจากฟ้าสวรรค์ให้เห็น พระองค์จึงตรัสตอบเขาทั้งหลายว่า พอตกเย็น ท่านทั้งหลายพูดว่า อากาศจะปลอดโปร่ง เพราะท้องฟ้าสีแดง พอรุ่งเช้า พวกท่านก็พูดว่า วันนี้จะมีพายุฝน เพราะท้องฟ้าสีแดงและมืดครึ้ม ท้องฟ้านั้นท่านทั้งหลายยังรู้จักสังเกตและเข้าใจ แต่หมายสำคัญแห่งกาลเวลานี้ พวกท่านกลับไม่เข้าใจ คนในยุคชั่วร้ายและไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า ชอบแสวงหาหมายสำคัญ แต่จะไม่โปรดให้หมายสำคัญแก่เขาทั้งหลาย เว้นไว้แต่หมายสำคัญของโยนาเท่านั้น แล้วพระองค์ก็เสด็จไปจากพวกเขา เมื่อข้ามฟากไปแล้ว สาวกของพระองค์ลืมเอาขนมปังไปด้วย เมื่อพระเยซูตรัสกับเขาทั้งหลายว่า จงสังเกตและระวังเชื้อของพวกฟาริสีและพวกสะดูสีให้ดี พวกสาวกจึงพูดกันว่า เพราะเราไม่ได้เอาขนมปังมา พระเยซูทรงทราบจึงตรัสกับเขาทั้งหลายว่า พวกท่านช่างมีความเชื่อน้อยจริงๆ ทำไมพวกท่านถึงพูดกันเรื่องไม่มีขนมปัง ท่านยังไม่เข้าใจหรือ พวกท่านจำไม่ได้หรือ เรื่องขนมปังห้าก้อนกับคนห้าพันคนนั้น พวกท่านเก็บที่เหลือได้กี่ตะกร้า หรือเรื่องขนมปังเจ็ดก้อนกับคนสี่พันคนนั้น ท่านเก็บที่เหลือได้กี่กระบุง ทำไมถึงไม่เข้าใจว่าเราไม่ได้พูดกับท่านทั้งหลายเรื่องขนมปัง แต่ให้ระวังเชื้อของพวกฟาริสีและพวกสะดูสีให้ดี พวกสาวกจึงเข้าใจว่าพระองค์ไม่ได้ตรัสสั่งเขาทั้งหลายให้ระวังเชื้อ แต่ให้ระวังคำสอนของพวกฟาริสีและพวกสะดูสี
พี่น้องที่รัก พระคัมภีร์ที่เราอ่านในเช้านี้นั้น เป็นพระคัมภีร์ที่เราเรียกว่ามีเรื่องราวนะครับ น่าพิจารณาด้วยกันอย่างมากมาย แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่คิดว่าคงจะสรุปว่าเราจะได้อะไรนะครับ จากเรื่องราวที่เราเรียกว่ามีข้อมูลมากมายอย่างนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คือพระเยซูนะครับ อยู่ในเรือ แล้วพระองค์ก็บอกบางอย่าง แต่ว่าสาวกไม่เข้าใจสิ่งที่สาวกไม่เข้าใจว่าพระเยซูกำลังพูด เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสาวกเนี่ยทำไมครับ คิดแต่เรื่องของเขาเอง คือเขาได้รับมอบหมายนะครับในการที่จะ ดูแลอะไรก็ตามเช่นนะครับในพระคัมภีร์ตรงนี้ก็คือ คือเขาลืมเอาขนมปังฉะนั้นเขาก็เลยคิดแต่เรื่องขนมปังตรงนี้แหละครับที่เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายจะต้องระวังก็คือการที่เราจะเขาเรียกว่า อยู่ในความคิดของตัวเราเองจนกระทั่งเราลืมนะครับสิ่งที่มันถูกต้องนะครับสิ่งที่เป็นประโยชน์เพราะว่าเราเอาแต่ความคิดของตัวเราเองเราเรียกว่ามันผิดทางนะครับครั้งหนึ่งนะครับในขณะที่ผม ไปต่างจังหวัดก็ไปกับเพื่อนนะครับก็นั่งไปด้วยกันจริงๆเราก็มีแผนที่นะครับแผนที่ว่าพอถึงสี่แยกนี้นะครับเราก็ไปนิดนึงแล้วเราก็จะต้องเลี้ยวขวาแล้วเราก็อะไรเราก็รู้อยู่นะครับแต่เนื่องจากว่าเราคุยกันสนุกก็คุยกันไปเรื่อยนะครับกำลัง เราได้รสชาติเลยทีเดียว รถก็ว่างเราก็เลยขับเร็วด้วยนะครับจนในที่สุดเราเราเลยอะครับเราเลยจุดที่เราจะต้องเลี้ยวนะครับเพื่อเข้าสู่หมู่บ้านแล้วเราก็ไม่รู้ตัวนะครับแล้วเราก็ยังคงคุยไปเพราะเราคิดว่ามันยังไม่ถึงนะครับแล้วในที่สุดโอ้โห เราต้องไปไกลเลยทีเดียวนะครับกว่าที่เราจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันคงไม่ใช่มันมันมันไม่เหมือนกับที่เราเคยไปแต่ว่ากว่าที่จะรู้นะครับมันก็ล่วงเลยไปเสียตั้งไกลต้องเสียเวลาไปแล้วก็เสียเวลากลับ เช่นเดียวกันนะครับพระคัมภีร์ตรงนี้ก็บอกกำลังบอกกับเราว่าเมื่อสาวกเนี่ยนะครับอยู่ในความคิดของตัวเองนะครับจดจ่ออยู่แต่เรื่องขนมปังสิ่งที่พระเยซูคริสต์กำลังบอกก็คือให้ระวังคำสอนนะครับพระองค์ไม่ได้บอกเกี่ยวกับเรื่องขนมปังแต่เนื่องจากพวกเขาทำไมครับอยู่ในความคิดเหล่านั้นจนกระทั่งฟังอะไรไม่รู้เรื่องฟังอะไรไม่ออก หลายครั้งเราไปโบสถ์เราก็ฟังอะไรไม่รู้เรื่องนะครับเราฟังไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะวันนี้อาจารย์เทศอะไรก็เพราะว่าตลอดระยะเวลาที่เรานั่งอยู่ในโบสถ์เนี่ยเราไม่รู้เราคิดอะไรเราถูก ความคิดของเราครอบครองไปเราอยู่ในเราเรียกว่าการใช้เวลากับความคิดของเราจึงไม่แปลกครับที่เราก็จะมีแต่เสียเวลา เช่นเดียวกันนะครับพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้บอกให้เรารู้นะครับว่าอย่าให้เราผิดทางอย่าให้เราผิดทางเพราะว่าสิ่งที่พระองค์ปรารถนานะครับคือการที่จะให้ชีวิตของเราเนี่ยได้รับการพัฒนาให้ดีขึ้นพระองค์ตรัสว่าสิ่งที่เราบอกนั้นก็คือให้ระวังคำสอนคือความเข้าใจผิดต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าในชีวิตของเราในประจำวันนั้นเรามีค่านิยมเราอยู่กับคนมากมายเราได้อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยและสิ่งเหล่านั้นแหละครับที่ทำให้เราหลงทางทำให้เราผิดทางถ้าผมไม่นั่งคุยกับเพื่อนนะครับจนกระทั่งเราเรียกว่าชะล่าใจ มันก็คงไม่เลยอ่ะแล้วเราก็คงจะไปถึงที่ตามกำหนดเวลาไม่ต้องเสียเวลานะครับต้องจอดรถต้องถามเขานะครับว่าเอ๊ะมันมันอย่างนี้มันมันมันทางเป็นอย่างนี้อย่างนี้เนี่ยนะมันมันมันไม่จำเป็นต้องเสียเวลาแล้วก็ไปยุ่งยากเอานะครับกว่าที่จะเข้ามาในทางที่ถูกต้อง เช่นเดียวกันกับวิถีชีวิตของเราถ้าเรามีโอกาสที่จะปล่อยตัวเราออกจากความคิดของเราเมื่อเวลาที่เราอยู่ใกล้ชิดกับองค์พระผู้เป็นเจ้าถ้าสาวสาวกเนี่ยจดจ่ออยู่กับคำพูดของพระเยซูก็คงจะไม่ผิดพลาดขนาดนี้เช่นเดียวกันนะครับในเวลาที่เราเข้าสู่การนมัสการก็คงจะไม่ไม่เป็นเพียงแต่มีตัวไปนะครับเราไม่ได้ไปเพื่อให้โบสถ์มันเต็มเราไม่ได้เปิดพระคัมภีร์เพื่อที่จะเราจะได้อ่านพระคัมภีร์ให้ครบในหนึ่งปีไม่ใช่ครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพระเยซูอยากจะบอกเราพระเยซูบอกว่าในข้อที่สิบสองบอกว่าแล้วสาวกก็เข้าใจ พระองค์ไม่ได้ตรัสสั่งเขาให้ระวังเรื่องเชื้อขนมปังแต่ให้ระวังคำสอนของพวกฟาริสีและซาดูสีสิ่งที่พระเจ้าต้องการก็คือการที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเจริญขึ้นไม่อยู่ในความหลงผิดมีค่านิยมมีคำพูดมีอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะที่จะทำให้เราออกนอกลู่นอกทางแต่ว่าเราควรจะมีเวลาที่เราจะสงบไม่ต้องคิดอะไรใช้พระวจนะฟังพระวจนะฟังเทปดูรายการที่จะทำให้เราออกจากมุมสบายของเรานะครับมุมสบายคือมุมที่เราคิดไปเรื่อยๆคิดไปเรื่อยๆคิดไม่หยุดเลยนะครับแต่ว่าเราต้องออกจากมุมนั้น แล้วให้พระวจนะของพระเจ้านี่แหละนะครับที่จะทำให้จิตใจของเรานั้นได้รับข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องโอเคครับก็คิดว่าในเช้าวันนี้นะครับเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตรงนี้แล้วก็คงจะทำให้เราสามารถที่จะเดินไปกับพระองค์นะครับสนิทสนมกับพระองค์นะครับอย่างถูกต้องขอพระเจ้าอวยพรในเช้าวันใหม่นี้นะครับขอพระเจ้าเมตตา เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์เจ้าได้ทรงโปรดเมตตาประทานพระวจนะของพระองค์ทุกทุกวัน เพื่อเราเองจะไม่หลงผิดไม่หลงทางไม่หลงทิศไปตามกระแสไปตามค่านิยมไปตามความชอบของโลกนี้ขอบคุณพระองค์เราจึงขอฝากวันนี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ที่เราจะสามารถแยกแยะอะไรเป็นเสียงของพระองค์อะไรเป็นเสียงของโลกเพื่อชีวิตของเราจะไม่ผิดทางไม่เสียเวลาขอบคุณพระองค์เจ้าเราจึงอธิษฐานทูลขอและมอบชีวิตไว้ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกับพวกทีมเรานะครับเพื่อที่เราเองจะได้มีกำลังใจมากขึ้นในการที่จะตระเตรียมสิ่งดีๆในการที่จะแบ่งปันต่อกันและกันขอบคุณมากครับขอพระเจ้าได้อวยพระพรนะครับ